สวัสดีครับ พบกับซีใหญ่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้หนังสือของบ้านเรานะครับ เป็นตู้ที่ซื้อมาจากอีเกียนั่นเอง เพราะว่าใครเป็นคนเลือกซื้อนะ
ซี่
ซีเป็นคนเลือกซื้อเอง
ชื่อรุ่นว่า Billy จะเป็นตัวดังของเขาเลย
โอเค แต่ว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันอุปกรณ์ไม่ครบ เราก็ต้อง
สั่งมา
สั่งมาซึ่งรอนานมาก มันเป็นฝาปิดด้านบนนะครับคือ
ใช่ หน้าบานเขาเรียกหน้า
หน้าบานโอเค เราไปกัน อันนี้ก็ เป็นตู้ที่เราจัดไว้ส่วนหนึ่งเนาะ ก็เอาไว้ด้านหน้ามันเหลือ ช่วงเนี้ย มันจะเหลือ4บาน เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกัน ตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ที่แบบเฉพาะตัวตู้มันจะอยู่ถึงแค่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตัว กล่องด้านบนอ่ะคือเราซื้อเพิ่มเป็น extension ขึ้นมา ส่วนในตัวบานเนี่ยครับมันชื่ออะไรนะ Octenberg อ่ะ
ออกเบิร์ก
Oxberg เอาใหม่ได้ป่ะ <laughs> ส่วนในตัวบานเนี่ยครับมันชื่อว่า Oxberg นะครับ อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่ม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
นี่หน้าบาน ใช่ มันก็จะเปิดปิดเหมือนกันกับข้างล่างแหละ ด้านเดียวกัน
มันน่าจะแบบนี้นะ
ใช่ เย้ เราจะมีหน้าบานแล้ว ถูกต้อง อย่างที่พี่ยักษ์เกริ่นไว้ก็คือตู้เนี้ยมันคือตู้ Billy จะมีแค่ ตรงนี้เท่านั้นใช่ไหม ส่วนข้างบนอ่ะต่อเติมขึ้นไป ทีนี้ตู้ Billy เราก็สามารถเลือกหน้าบานได้เหมือนกันค่ะ ว่าจะเอาเป็นหน้าบานที่เป็นกระจกล้วนเลยทั้งหมด หรือว่ากระจกครึ่งนึงข้างล่างทึบอะไรเงี้ย อย่างซีกับพี่ยะเลือกแบบเนี้ย เพราะว่าข้างล่างจะได้ไม่ต้องโชว์วางของรกๆได้ <laughs> ใช่ ส่วนข้างบนก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าบานกระจกเหมือนกัน ก็เอาไว้โชว์พวกตุ๊กตา ตู้บิลลี่นะคะ มันจะบางๆแบบนี้ เพราะว่ามันเอาไว้สำหรับใส่พวกหนังสือเนาะสำหรับซีกับพี่ยาก็คือซื้อมาใส่การ์ตูนแล้วก็หนังสือ มันก็เลยจำเป็นจะต้องยึดติดด้วย ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นนะเขาจะยึดติดข้างหลังตรงเนี้ย ให้ตัวนี้ติดกับกำแพง เพราะว่ากันว่ามันจะล้มลงมาถ้าเราใส่ของหนักๆ ถ้าเป็นการ์ตูนนะคะ อย่างที่เห็นตรงเนี้ยคือจะวางได้2ชั้น วางข้างใน แล้วก็วางข้างนอกตรงนี้ ถ้าสมมติว่าวางซ้อนกันไปมันก็จะไม่เห็นแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเราก็แบบ adapt เอากล่องอะไรวางไว้ข้างหลังตรงเนี้ย ให้ด้านหลังอ่ะมันสูงขึ้นมานิดนึงจะได้เห็นว่าการ์ตูนข้างหลังเป็นอะไร แล้วก็ตกแต่งอะไรกรุบกริบไป ส่วนถ้าเป็นพวกหนังสืออย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะวางได้แค่เล่มเดียวซ้อนไม่ได้
ก็พอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีว่าเราใส่อะไรไว้ตรงไหนบ้างเนาะ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ความยากมันก็คือตรงช่องไฟตรงนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมาแก้นิดนึงนะครับ เนี่ย
เหลื่อมเหลื่อม
มันจะมีช่องเหลื่อมๆอยู่นะครับ ตอนที่ประกอบเข้าไปอะไม่ยาก ยากตรงไอ้นี่แหละ มันจะเหลื่อมกันตลอดเลย ตัวตู้เนี่ยครับจะแบ่งเป็น2ช่อง คนละช่องกับ C ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นของ C แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยเป็นของยะ เรามาดูของ C กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างของ C ก็ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนเนาะ
ใช่หลักๆของซีจะใส่เป็นการ์ตูนซีบ้าโคนันนะก็จะแบบโคนันทั้งชั้นบน
การ์ตูนโคนัน นี่พวกยายบะนี่โคนันก็มี
ใช่
แล้วก็การ์ตูนพวกการ์ตูนตาหวานนะ
ซากุระการ์ตูนผู้หญิงผู้หญิงใช่แล้วก็อันนี้พี่อยากซื้อให้อ่านหนังสือกันไปเรื่อย
แล้วก็จะมีแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ
ๆใช่
พวก
อันนี้คือแบบแฮร์รี่ตั้งแต
นิยาย่
20 ปีที่แล้วอะคือเก็บไว้อยู่แล้วก็นิยายจุกจิก
ก็มาเก็บในนี้
แล้วก็ชั้นนี้ของซีก็จะเป็นพวกหนังสือเรียนที่รู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์เก็บไว้แล้วก็อันเนี้ยก็ดีนะซื้อจากอีเกียเป็นกล่องที่มันใส่ได้พอดีใส่ก็เก็บพวกโปสเตอร์กับของจุกจิก
หนังสือเรียน
แต่ข้างล่างก็จะเป็นการ์ตูนแบบคละมั่วๆแล้ว <laughs> ที่ไม่พอแล้วข้างล่างนี้คือแบบอันเนี้ยดูดิเก่ามากโดเรมอนอ่ะเป็นการ์ตูนเล่มแรกที่อ่าน ของซีก็ประมาณนี้แล้วก็ชั้นบนอ่ะยังไม่ได้เช็ดแต่ว่าแผนว่าจะเอาตุ๊กตามาใส่ซึ่งตอนนี้ตุ๊กตาฝากไว้ที่ตู้เฮียอยู่
ส่วนตู้ของยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ตูนวันพีซเนาะที่ชอบ แล้วก็มีกง figure ที่สะสมมีหนังสือ
หมด
อ่านเล่นหนังสือเรียนเนาะ
ไหนนะไหนหนังสืออ่านเล่น
หนังสืออ่านเล่นอะไรพวกนี้ครับแล้วก็หนังสือเรียน บ้างแต่นี่ก็ของใครไม่รู้
ตรงนี้คือฝากพี่ยาไว้เป็นของจุกจิกของแบบที่ไม่กล้าทิ้งอะของที่มีคุณค่าทางใจจะเอาไปไว้ข้างบน แล้วก็ ข้างล่างก็เช่นกันอันเนี้ยรกหน่อย <laughs> อันนี้ทีวี magazine พี่ยาบอกอยากเก็บไว้อะเก็บตรงนี้ประมาณนี้
อันเนี้ยเหมาะสมที่สุดละ
ใช่แล้วอันเนี้ยคือที่ชอบเพราะว่ามันบางใช่ปะเรามาวางตรงเนี้ยมันก็ยังเดินได้แบบไม่เกะกะแล้วรู้สึกว่ามันสวยด้วยอะ
ก็แนะนำเนาะสำหรับใครที่อยากมีตู้หนังสือดีๆเก็บ
สวยๆใช
หรือว่าเป็นตู้โชว์อะไรเงี้ยก็แนะนำของ
่
IKEA
ใช่
เท่าที่ดูมัน มันโอเคสุดแล้วล่ะ
เราก็เลยว่าโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครมีพื้นที่เยอะๆอ่ะมันสามารถแบบ เรียงกันไปยาวๆเยอะๆได้เลยอ่ะมันคือแบบ feel อยู่ร้านหนังสืออะน่ารักเลยอะแต่เราที่แค่เนี้ย
โอเคก็ถือว่า เยี่ยมเลย
แนะนำ
เนาะ แนะนำก็วันนี้เราก็น่าจะจบคลิปเท่านี้เนาะก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
SEAYA
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน